สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับช่องวันนิสามิวสิคค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่เก่าที่เดิมนะคะ เพื่อเติมสินค้าตัวใหม่ของเรานั่นเองนะคะ สินค้าตัวใหม่ที่ว่านี้นะคะเป็น Power Mix นะคะ หรือว่า Power หน้าลายนะคะ ที่ทุกคนรู้จักนะคะ บางท่านก็จะเรียก Power Mix บางท่านก็จะเรียก Power หน้าลายนะคะ สินค้าตัวนั้นนะคะอยู่ข้างๆนี้นะคะ เป็นของยี่ห้อ เอ็น พี อี นะคะ รุ่นนะคะ พี เอ็ม ดี หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของเขากันชัดๆเลยนะคะ วันนี้นะคะนำมาแกะกล่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ซึ่งเราได้แกะกล่องออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองเทสเสียงให้พี่ๆได้ชมได้ฟังกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปฟังเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็ไปดูฟังก์ชันหน้าเครื่องกันด้วยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันหน้าเครื่องกันนะคะสำหรับ Power Mix ตัวนี้นะคะ มีชื่อนะคะเป็นของยี่ห้อ เอ็น พี อี นะคะ รุ่น พี เอ็ม ดี หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เอ็ม พี สาม ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีที่เสียบไมค์นะคะ ได้สี่ตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ และตรงนี้นะคะเป็นช่องต่อโทรศัพท์นะคะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สองนะคะ หรือว่า ซี ดี นะคะ และมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นปรับเบสกลางแหลมนะคะ ตรงนี้เป็นวอลลุ่มนะคะ เพิ่มความดังนะคะ ตรงนี้เป็นที่เสียบ ยู เอส บี ค่ะ โอเคค่ะ เวลาเปิดเปิดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเทสเสียงให้ฟังกันนะคะ เปิดเลยนะคะ นี่นะคะ เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้ต่อไว้กับโทรศัพท์แล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนวอลลุ่มขึ้นนะคะ ที่เลขสาม เพลงไหนดี ต่อไปเราจะเปิดเพลงจาก ยู เอส บี นะคะ จากแฟลชไดรฟ์ โอเคค่ะ พี่ๆเพื่อนๆคะความดังนะคะ เราเปิดอยู่ที่เลขสามนะคะ เราไม่ได้เร่งขึ้นสุดนะคะ อ่าตัวนี้ก็คือเสียงจากแฟลชไดรฟ์นะคะ ที่เราลองนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เสียงสุดยอดมากเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับงานประกาศงานโฆษณานะคะ เสียงตามสายนะคะ พี่ๆท่านไหนที่หา power หน้าลายนะคะ หรือว่า power mix นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ โอเคค่ะ พี่ๆจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการลอง test เสียง Power Mix ตัวนี้นะคะ หรือว่า Power หน้าลายนะคะ ของยี่ห้อ เอ็น พี อี นะคะ รุ่นนะคะเอ่อ พี เอ็ม ดี นะคะ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เอ็ม พี สาม นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์เต็มนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจก็สั่งซื้อได้นะคะและที่สำคัญนะคะ ความพิเศษของเขาตัวนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งไฟรถนะคะ สิบสอง โวลต์แล้วก็ไฟบ้านนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ น้ำเสียงก็ดีมากนะคะ แบรนด์ เอ็น พี อี ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังแน่นอนค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับ Power Mixer Power Mix ตัวนี้นะคะ ราคาก็ไม่ถึง หกพันห้าร้อย นะคะ แค่เพียง หกพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สนใจสั่งซื้อนะคะ โทรมาสั่งซื้อได้นะคะ ศูนย์แปดเจ็ด นะคะ เบอร์โทร ศูนย์หนึ่งสองสามแปดเก้าแปด ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็ตามเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองสามแปดเก้าแปด ค่ะ ทาง Facebook นะคะ ชื่อ Facebook วันนิสามิวสิคค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ สะดวกทางไหนก็ทักมาทางนั้นเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาพี่ๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ